ไปต่อกันที่พาณิชย์บอกข่าวค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมนะคะ จะมาพร้อมกับเรื่องของราคาสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็สินค้าที่เป็นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ที่อยู่ในบ้านเรานะคะ สวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เรื่องของการเกษตรเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็ยังต้องพึ่งพาน้ำกันอยู่ดีเมื่อสักครู่ได้คุยกับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ดร.ณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยโครงการธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะนะ
ครับก่อนอื่นช่วงนี้ก็เราติดตามข่าวความจริงไม่ต้องติดตามข่าวหรอกครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็รับผลกระทบเองเรื่องอากาศร้อนนะครับ
โอมากค่ะ
ใช่ครับของเพชรบูรณ์เราก็ติดอันดับที่มีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็มันส่งผลถึง
ค่ะ
รังสีอุลตราไวโอเลตที่เราเรียกรังสี UV นะฮะสูง
ค่ะ
เพราะนั้นก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนระมัดระวังในการที่ออกพื้นที่โล่งแจ้งหรือพื้นที่ที่มีแดดนะครับ อาจจะต้อง
ใช่ค่ะ
ระมัดระวังนิดหนึ่งว่าช่วงนี้โอ้ค่อนข้างอันตราย
ถึง
แต่เห็นข่าวเมื่อสักครู่นะครับ
อ่า
เห็นบอกว่าอาจจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอะไรนี้นะครับก็
ประมาณวันที่6 ถึงวันที่9นะคะ
กลายเป็น ครับต้องระวังทั้งอากาศร้อนต้องระวังทั้งรังสีและขณะเดียวกันต้องคอยระวังเรื่องพายุฤดูร้อน
ค่ะ
ซึ่งโดยเฉพาะพื้นที่ที่มักจะประสบพายุฤดูร้อนแบบค่อนข้างรุนแรงนะครับ
ค่ะ
เท่าที่จำมาหลายๆปีก็มักจะมีพื้นที่โซนซ้ำๆนะครับ อาจจะเป็นร่องอากาศอะไรอย่างทำนองนี้นะครับ
อืมค่ะ
ครับสำหรับราคาสินค้าเกษตรของจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ ข้าวนาปรังนะครับข้าวนาปรังตอนนี้ออกมากกว่า 40% ไปแล้วนะครับ ข้าวเกี่ยวสด 8,000 ถึง 8,500 บาทต่อตันนะครับข้าวแห้งความชื้น 15% 9,800 ถึง 9,900 บาทต่อตันนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูแล้งนะครับตอนนี้ก็เช่นเดียวกันกับข้าวนาปรังก็ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ ชนิดฝัก 6.50 บาทถึง 6.80 บาท ต่อกิโลกรัม ขึ้นมา 20 สตางค์ต่อกิโลจากเมื่อวานนะครับ เมล็ดความชื้นสูง 30% นะครับ 8.90 บาทถึง 9.30 บาท ต่อกิโลกรัมขึ้นมา 15 สตางค์ต่อกิโลจากเมื่อวานนะครับเมล็ดแห้ง 14.5% 11.90 บาทถึง 12.40 บาท ต่อกิโลกรัมนี่ขึ้นมา 20 สตางค์จากเมื่อวานนะครับ ถั่วเขียวผิวมัน ตอนนี้น่าจะร่วม 60-70% ไปแล้วนะครับที่พี่น้องเก็บเกี่ยวออกจำหน่ายนะครับผิวมันคละ 28 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ผักชี 40-50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน ผักชีลาว 20-25 บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมา 10 บาทต่อกิโลนะครับจากเมื่อวาน พริกฮอตแดง50 บาทต่อกิโลกรัมขึ้นมา5 บาทต่อกิโล ถั่วฝักยาว30 บาทต่อกิโลกรัมขึ้นมา5 บาทต่อกิโลเช่นเดียวกันนะครับ ผักบุ้งจีน 10-15 บาทต่อกิโลกรัมคะน้า 6-10 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำ7 บาทต่อกิโลกรัมที่ราคาทรงตัวนะครับ กะหล่ำดอก8 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกขึ้นมา2 บาทจากเมื่อวาน ลุย 5-6 บาทต่อกิโลกรัมลุยขยับขึ้นมา1 บาทต่อกิโลนะครับ มะเขือเปราะ6 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะขึ้นมา2 บาทต่อกิโล กวางตุ้ง 10-15 บาทต่อกิโลกรัมแตงกวา 10-15 บาทต่อกิโลกรัมนี่ราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์ม88 บาทต่อกิโลกรัมนะครับขยับขึ้นมาจากเมื่อวาน1 บาทต่อกิโลก็หมูชำแหละก็เนื้อแดงก็ยังคง 170-180 บาทต่อกิโลกรัม3ชั้น 200-210 บาทต่อกิโลกรัม เนื้อสัน 180-190 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาไข่ไก่เบอร์ 0 4 บาท 60 สตางค์ต่อฟองนะครับเบอร์ 1 4 บาท 40 สตางค์ต่อฟองเบอร์ 2 4 บาท 10 สตางค์ต่อฟองเบอร์ 3 3 บาท 90 สตางค์ต่อฟองนะครับก็ไข่ไก่ก็ในช่วง อากาศร้อนๆนี่ก็ราคาขยับขึ้นเนื่องจากไก่จะไข่น้อยนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะคะขอบคุณท่านสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ